ตอนนั้น มี 4 ปัจจัยที่ใช้ในการเลือกทำธุรกิจค่ะ นั่นก็คือเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง สามารถที่จะใช้ทักษะการจัดการที่เรามีมา เริ่มต้นด้วยการลงทุนที่ไม่สูงมาก แล้วก็สามารถ balance ชีวิตให้กับครอบครัวได้อะค่ะ ซึ่งkumon เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เราได้ครบทั้ง 4 ด้านค่ะ เรามองว่าธุรกิจการศึกษาเนี่ยค่ะเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงและยั่งยืนบนโลกใบนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลากว่า 15 ปีแล้วที่ทำคุมองมาค่ะ มีความภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานการสร้างคน ดีใจมากที่มีโอกาสได้เห็นลูกศิษย์ของตัวเอง มีพัฒนาการที่ดีขึ้น มีการเติบโตขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำทักษะต่างๆที่ได้จากการเรียนคุมงไปปรับใช้จนประสบความสำเร็จ และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมค่ะ